สวัสดีครับพ่อแม่ไอ้น้องสุขุสุขคนครับ โอ้พี่น้องกินฮอดหลายพอกันอีกแล้วจำคะแรงพี่น้องมื้อนี้ก็อาหารสิงโตคือเก่าครับ ครับเอามาตอนพี่น้องมื้อนี้ครับ ก็กินฮอดหลายพี่น้อง สิบกว่ามื้อแล้ว ครับพี่น้องคนนี้ก็ นี่คืออาหารสิงโตพี่น้อง เบิ่งครับอาหารสิงโตเนี่ยไข่หลัง เอฟ ซี เป็นขอมาอีก อันนี้ตับพี่น้องตับสดๆเลยมื้อนี้ไปจ่ายตลาดเองครับมื้อนี้ ผักก็เอามาแบบ เป็นสวนพี่น้องผักครับปึกแตง ครับพี่น้องครับ นี่มะละ ลูกโดดพี่น้องเอ้ย มีเบิดพี่น้องกระเทียมโทน บ่ต้องรอซาครับพี่น้องช่วง บ่ต้องรอซาพี่น้อง ขาดบ่ได้พี่น้องเลย ครับ แก้วขมๆครับพี่น้องครับ ของมหาสามสามเกลอเก่าสูตรของเขาเองครับเขาบ่ทิ้งพี่น้องครับ เขาบอกว่าเฮ็ดเวลากับเขาก็เพลงงานนี่คือเขา บ่ต้องครับพี่น้องเกลือเดียวก็สู้ได้พี่น้องบ่ต้องกลัวครับ แซ่บคือเก่าพี่น้องบ่ต้องรอซามาเลยครับสวบพี่น้องเฮา มาพี่น้องเฮา พี่น้องสวบ อืม อืม พี่น้องนะ ที่ออกจะพี่น้องเอฟซีครับมันหลายมือบ่ได้ให้พี่น้อง นอนแห้ง ทั้งอยากการอยากงานพี่น้องงานหลายเบิก ทำสดพี่น้อง อยากพี่น้องกินฮอดนะครับทำพี่น้อง ทำสดเลย อืม ไข่หลังเนี่ยแซ่บๆพี่น้อง กินคลิป คลิปที่ไหนก่อนคลิปที่สิบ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 สี่บอกพี่น้อง กุ๊บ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 พี่น้อง อืม อืม นี่เหรอ อืม หอมหรอ กินหมดพี่น้อง เจ้าเปรี้ยวผมผมพี่น้อง ผมตายเบาเรื่องคือเก่า อืม ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี นะพี่น้องนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามมาหลายๆ ผมพูดถึงพี่น้องครับผมพูดถึง เอฟ ซี ผม มึงกันไปเรื่อยๆพี่น้องนะกดติดตามไปเรื่อยๆพี่น้อง เมื่อไหร่ก็ลืมติดตามนะพี่น้องเด้อ ผมไม่หายไปไหนหรอกครับ ทิปกูมือหายไปกับเหตุงานพี่น้องยอดแห้ง อืม คุณจะซื้ออาหารชิ้นตัวมาตอนพี่น้องหลายหลายพี่น้องเนี่ย มันมาสายนี่ครับเดินสายนี้พี่น้อง สายผีปอบ บรรยากาศก็ดีดีแล้วพี่น้องมันเนี่ย ข้างนอกฝนตกแห้งๆมึงด้านหลังผมเพียง ต้นไม้มีต้นราคาแพงพี่น้อง มึงข้างหลัง นี่เฮงแพงครับพี่น้องอยู่ข้างๆผมเนี่ย เห็นบ่ เขย่าต้นไม้มึงนะ บรรยากาศดีๆพี่น้องข้างหลังเนี่ย ฝนก็ตก ไอเย็นทนๆพี่น้องเฮ้ย หมองเก่า เวลาเก่าพี่น้อง เมืองกลับโอ้ย พี่น้องขอสดด้วยพี่น้อง สด อืม ผมพริกกระแดงดึงขึ้นพี่น้อง เป็นแสบใส่ขึ้นเนี่ย หลายหลายพี่น้องงานกันอะไรที่ว่าพี่น้องที่นอน วันนี้พาฝนพี่น้องพาฝนไปหาซื้อไปจ่ายตลาดพี่น้องมันนะ โอ้ โอ้บอกพริกเอียงพี่น้องฟ้าผ้าเราบอกพริกอะไร เพชรไตเบาเรื่องเรื่องตัวนี้ โอ้ออกหอนหูทิ้งบึงพี่น้องเลย โอ้ อืม อืมไม่ตายพี่น้องนะ เพชรหลาย โอ้โอ้โอ้ อืม โอ้เผ็ดครับพี่น้อง อืม มองแต่แก้วพอนี่แล้วแก้วขมตายเบาเรื่องของมหาสัมพี่น้อง เห็นที่เราเพิ่งกับไปอยู่บนหลังพูดอยู่ เห็นงานนั่งมองอยู่พี่น้อง นั่งปั๊บปั๊บอยู่คนเดียวเห็นงาน เดี๋ยวมึงต้องผมไปละ พอกินข้าวมีไงเป็นแซ่บจากผมมา น้ำลายกินอยู่ยุ่น แซ่บอยู่คนเดียว อืม หลายครับพี่น้องมาเนี่ยโอ้ ไข่หลังก็ตับพี่น้อง เอฟซีมันขอมา เอฟซีมากินไข่หลังเป็นแซ่บอย่างมาก บางเอฟซีว่า ตั้งมาสามเกลือก็เห็นเกลือเดียวครับ สามเกลือคือเกาพี่น้องบินเดียวอีกแล้ว บ่ค่อยความกันพี่น้อง งานมันคนละมอง บางคนก็เลิกที่หาทุ่มพี่น้อง นี่กับเวลามึงหกโมงกว่าหน่อยพี่น้องไทย เรียกงานเรียกการมาแล้วก็นี่แหละพาไปจ่ายตลาดพี่น้อง อืม ตัวบสั่งเข้าไป เนื้อสดๆเลยตำสดๆ อืม อืม พี่น้อง อืม ก็เตรียมกินอะไรไม่ได้พี่น้องโอ้ มันกัดลิ้น แซ่บแล้วเนาะ พ่อจำมึง มันกัดลิ้นด้วย อืม อืม คุณซื้อบาทแล้วพี่น้อง ครับพี่น้องก็ พี่น้องพี่น้องทุกคนเด้อครับเตี้ยคนที่ตาม มื่อนี้ก็เอาอาหารสิงโตมาตอนพี่น้องก็ ครับเยอะหมดแล้วเมื่อยังเมื่อยัง เมื่อเราจะลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องนะกดติดตามน้ำ ที่พยายามให้สักอาทิตย์หนึ่ง สักสองคลิปสามคลิปก็จะพยายามให้มาถ่ายพี่น้องในเมืองกันครับ เอามาตอนพี่น้อง มื่อนี้ก็เอาตับกับ ไข่หลังมันตอนพี่น้องครับว่าเอซีบอกว่าอยากเบิ้งอีกแล้วเนี่ย ก็ได้จัดให้พี่น้อง ครับวันนี้ก็ ขอฝากช่องนะพี่น้องนะสามเกลอพาสวบพวกเก่าพี่น้อง ที่เริ่มกดไลค์กดแชร์ พี่น้องก็ขอติดตามพี่น้องกดติดตามพี่น้ำเมืองเราพี่น้องเด้อ ก็ เอาสมีนะพี่น้องเอามาตอนพี่น้องอาหารสิงโต คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องครับ ก็จะไปอยากจะบอกพี่น้องว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ